เอาเพื่อนๆเดี๋ยวเวลากินได้สวัสดีครับมากินมะม่วงปลาร้าหวานม่วงแก้วขมิ้นกับพริกสดพี่น้อง คำแรกเลยพี่น้องป้าเป็นไง คำใหญ่ๆเลยป้าคุย คุยนี่พี่น้อง คุยปลาร้าหวานเด้อพี่น้องเด้อ อืม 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 ลองครับ อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นในใดบ้าน กินกับธรรมชาติ อืม อืม อืมโอ้โห อืม มาเด้อให้แซ่บนำกันพี่น้อง อ่ะ อืม เปรี้ยวไปเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เย่ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง อืม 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 อ่า อืม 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 บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้ากับสิงสาสวรรค์ หยัก อืม อืม กรอบ อ่ะ อืม อืมไม่ได้พี่น้องจะยั่ว อ่า อืม อืม มา อืม อ่ะ